สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนประจำเดือนสิงหาคม 2563 ค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมค่ะ ซึ่ง channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงทั่วไปการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วน ของชาวราศีมีนลัคนามีนใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นค่ะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็ได้ แต่ยังไงก็ตามไมก็ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณคือชาวธาตุน้ำเนาะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ จากไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนของคุณก่อนนะ ชาวราศีมีนลัคนามีนตัวตนของคุณได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ คิงถือเหรียญเข้ามาบอกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะ รู้สึก สมบูรณ์ ประมาณว่าโอเคนะคะ การงานการเงินคงที่นะคะ ไม่ได้ มีห่วงอะไร แต่ว่า คุณกลับรู้สึกเหงานะคะ คุณกลับรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ รู้สึกว่า <coughs> ขออภัยค่ะ คือรู้สึกว่าทุกวันนี้เหมือนกับ มีเงินก็ไม่ได้มีความสุขนะ นะคะ คุณกลับรู้สึกแบบ รู้สึกว่ามีเงินก็ไม่ได้มีความสุข เงินมันไม่ได้ซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างเสมอไปนะ คุณยังรู้สึก ไม่มีความมั่นคงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ นะคะ แล้วก็ เหมือนคุณกำลังเฝ้าคิดถึงใครสักคนหนึ่งด้วยนะ คนที่ <coughs> ขออภัยค่ะ หมายถึงว่าตัวคุณนะอาจจะกำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่เขาเพิ่งจะหันหลังให้กับคุณไปหรือว่าคุณหันหลังมานะคะ หรือนะคะคุณอาจจะต้องการบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เงินมันไม่สามารถที่จะซื้อได้ คือตัวคุณไม่ได้มีปัญหาในเรื่องราวของการเงินนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณคิดที่จะทำหรือว่าคิดที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็รอคอยจังหวะหรือว่าเวลานั่นเองนะคะ เนาะ อันนี้ก็คือตำแหน่งตัวตนความคิดความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มจาก การงานดีกว่า การงานของชาวราศี มีนลัคนามีนนะคะ ถ้าหากว่าเป็นไพ่งานจริงๆขึ้นมาแค่ใบเดียวที่เป็นไพ่ไม้เท้านะคะ ก็คือไพ่2ไม้เท้าค่ะ 2ไม้เท้าในเรื่องราวของการงานก็คือตัวคุณเหมือนกับรอที่จะเดินทาง รอที่จะ ร่วมโปรเจกต์ทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าตัวคุณอาจจะมีการแบบว่า <coughs> ขออภัยค่ะ คุณอาจจะมีการ เขาเรียกว่า อยากจะเปลี่ยนงาน ทุกวันนี้ที่ทำอยู่นะคะ ปัจจุบันนี้ถามว่ามันโอเคไหม มันโอเค แต่ว่า มันเหมือนกับตัวคุณนะคะ ได้คิงถือเหรียญไปแล้ว ได้คิงถือเหรียญไปแล้ว มันเหมือนกับมันสูงสุดแล้วอะค่ะ แต่ว่าตัวคุณรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างตัวคุณอยากจะนอกกรอบบ้างนะคะ เด็กถือดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างตัวคุณก็คิดที่อยากจะนอกกรอบบ้าง อยากจะทำอะไรในเรื่องที่ตัวเองยังไม่เคยได้ทำ บ้างนะคะ สมมุติว่าตัวคุณเป็นพนักงานประจำ บริษัทมาแบบว่า10ปี 20 ปี ถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งตัวคุณคิด อยากจะเปลี่ยนแปลงจาก เป็นพนักงานประจำก็อยากจะเป็นเจ้าของกิจการ อะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือบางคนนะคะ อยากจะเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยน แนวอาชีพไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงแนวอาชีพ ไปเลย บางคนทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ย ก็อยากจะทำงานที่ได้ออก เดินทางบ้างอะไรประมาณนี้ก็ได้ เหมือนกับตัวคุณอยากลองสิ่งใหม่ๆบ้างอะค่ะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการงานที่ทำอยู่นะคะ ตัวคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับการงานที่ทำอยู่นะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ เบื่อหน่ายมากนะคะ ทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตรูทีนมากๆนะคะ ก็อยากจะปลดแอกตัวเอง อยากจะ รู้ว่าขีดความสามารถของตัวเองจะได้ประมาณไหน เหมือนกับเป็นการท้าทายตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับใครนะคะที่ การงานนะคะ มั่นคงอยู่แล้วเนาะ ถ้าหากว่าไม่ ได้หางานใหม่หรืออะไร ไม่มองว่าตัวคุณนะคะ เหมือนกับ อาจจะมีนะคะ ไพ่6ถ้วยนะคะ มีคน อาจจะมีเพื่อนเก่านะคะ หรือว่าหัวหน้างานเก่า หรือว่าบริษัทเก่า องค์กรเก่าอะไรประมาณนี้ มาแบบว่ามาทาบทามนะคะ ให้ตัวคุณกลับไปทำงานที่องค์กรเดิมก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ไม่มองว่าตัวคุณ ไม่น่าจะรับนะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งของอนาคตนะคะ มันเป็นไพ่3ดาบ ตัวคุณอาจจะจบมาไม่สวยก็ได้จากที่ทำงานเดิมอะค่ะ ตัวคุณก็เลยคิดว่าไม่กลับไปจะดีกว่า แต่ก็มีเกณฑ์ที่บางคนก็อาจจะกลับก็ได้นะคะนะ ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่ตำแหน่งของอนาคตเนาะ มันอยู่ที่เราตัดสินใจค่ะว่าเราถ้าหากว่ามีคนชักชวนไปทำงานอะไรประมาณนี้อยู่ที่เราเนาะว่าจะตัดสินใจไปหรือว่าไม่ไป ตรงนี้มันเป็นแค่หน้าไพ่เท่านั้นนะคะ การงานไปแล้วนะคะ การเงินของชาวราศีมีนลัคนามีน ไพ่เงินจริงๆขึ้นมา2ใบที่เป็นไพ่เงินที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ตัวตนของคุณคือคิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่เงินนะคะ คิงกับควีนถือเหรียญนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องราวของการเงินมากๆนะคะ แล้วก็ คิดอยู่เสมอค่ะว่าจะลงทุนทำอะไรเพิ่มดีนะคะนะ อยากจะให้เงินมันงอกเงยขึ้นมานะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าการเงินของคุณไม่น่ามีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะคะการเงินไม่รู้สึกว่าบางครั้งบางทีนะคะ ตัวคุณอาจจะคิด อยากจะทำนู่นทำนี่มากเกินไป โดยที่ มันอาจจะยังทำไม่ได้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยเศรษฐกิจนะคะ เนื่องด้วยสภาวะแวดล้อมต่างๆ ณ ตอนนี้นะคะ มันอาจจะยังไม่เหมาะกับการลงทุนใดๆทั้งสิ้น ก็ยังคงต้องชะลอต่อไปอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่สรุปอะค่ะ มันได้เป็นไพ่ไฮโลแฟนแบบนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องชะลอ ยังคงต้องรอจังหวะแล้วก็เวลาอยู่นะคะ ใจเย็นๆเนาะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ในการลงทุนนะ การงานไปแล้ว การเงินไปแล้ว โชคลาภนะคะ โชคลาภของชาวราศีมีนลัคนามีนในเดือนสิงหาคมนี้ไม่บอกได้เลยว่าไม่มี <laughs> ไม่มีเลยนะคะ ไพ่3ดาบขึ้นมาด้วยนะคะ ถึงจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปนะคะ ก็ผิดหวังเสียใจนะคะ 3ดาบขึ้นมาเนาะ หมายมองว่า เอาเงินที่จะนำไปเล่น เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้ เอาไปทำบุญดีกว่า เพราะว่าไพ่พระขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาบอกแล้วว่าทำบุญจะดีกว่านะคะ จะได้หนุนดวงของคุณให้มันดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปนั่นเองนะคะ ในส่วนของ โชคลาภก็ไปแล้ว การงานการเงินโชคลาภสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สุขภาพของชาวราศีมีนลัคนามีน ให้ระมัดระวังนะคะ การเดินทางเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ การเดินทางทางน้ำ ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้พายุคลื่นลมไม่ค่อยดีนะคะ เป็นไปได้ก็ต้องดูพยากรณ์อากาศให้ดีนะคะ การเดินทางทางน้ำอาจจะมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไร มันก็น้อยคนเนาะที่จะเดินทางทางน้ำนะคะ แต่ว่าแม่มองว่าก็พยายามเซฟตัวเองให้ดีละกันนะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของ สุขภาพ เขาเรียกว่า อาหารการกินนะคะอาหารการกินท้องเสียท้องร่วงท้องผูกนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันรวมไปถึงบางคนนะคะที่ มีภาวะนะคะถ้าหากว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เกี่ยวกับ การสูบฉีดของหัวใจนะคะ โรคเลือดนะคะโรค การเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวข้องกับการสูบฉีด เลือดของเหลวภายในหรือว่า เกี่ยวกับหัวใจอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าหากว่าใครมีภาวะที่เป็นโรคเสี่ยงเกี่ยวกับโรคพวกนี้นะคะความดันหัวใจการสูบฉีดเลือดอะไรประมาณนี้ค่ะก็ต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะคนที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นโรค ที่ติดต่อกันจากพันธุกรรมนะคะเช่นโรคความดันโรคหัวใจอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะก็ให้ระมัดระวังมากๆนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภไปแล้วนะคะสำหรับความรักตรงนี้ค่ะไม่จะอ่านให้แบบโดยรวมคร่าวๆนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไม่จะทำคลิปเจาะลึกเรื่องราวของความรักก็ไปติดตามชมกันได้อีกคลิปหนึ่งก็ดูได้จาก playlist ได้เลยนะคะความรักของชาวราศีมีนลัคนามีนสำหรับคนโสดคนโสดถามว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไหมคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะอาจจะเป็นคนใหม่หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะไพ่6ถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะอาจจะเจอเป็นแบบคนรักเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่านะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนใหม่ๆไปเลยก็ได้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เจอค่ะแต่ว่าไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่าจะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะหลังจากที่ในอดีตที่ผ่านมาคุณได้แบบว่าแยกทางกับคนรักเนาะมีการเลิกลาหย่าร้างกันเกิดขึ้นนะคะแล้วตอนนี้ตัวคุณกลายเป็นคนโสดในเดือนสิงหาคมมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามามีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนเก่าด้วยนะคะแต่หมายมองว่าตัวคุณน่าจะ ไม่ได้เลือกที่จะพัฒนาด้วยนั่นเองนะคะเนาะมันยังมีความแบบ สิ่งที่อยากได้ไม่ได้อะไรประมาณนี้คนที่เราชอบเขาไม่ชอบเราเราชอบเขาเขาไม่ชอบเราเขาไม่ชอบเราแต่เราชอบเขาอะไรประมาณนี้ มันจะไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่คลิกกันนะคะนะมันก็ยังไงก็ตามหน้าไพ่ในเดือนสิงหาคมนี้ตัวคุณก็ยังคงเป็นโสดต่อไปนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดแต่ว่ามีคนคุยและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่รู้สึกว่า ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะตัวคุณหรือว่าคู่ของคุณอาจจะอยากที่จะได้ความชัดเจนแล้วนะคะในความสัมพันธ์เด็กถือดาบนะคะ ไพ่อนาคตเป็นไพ่1ถ้วยและเป็นไพ่ไฮโลแฟนนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะพัฒนาอยู่นะคะแต่ว่าต้องให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์กันนิดนึงนะคะเราควรจะถามเขาดีๆถามความรู้สึกกันดีๆนะคะแล้วก็ถ้าหากว่า เขาหรือว่าเราทั้งคู่เนี่ยไม่ได้รู้สึกเหมือนกันก็อย่าโกรธกันเนาะก็บางครั้งบางที อาจจะมีความพร้อมในการพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่พร้อมกันแต่ไม่มองว่า มันยังคงไปได้อยู่มันยังคงคุยกันได้อยู่แต่ขอให้ ใช้คำพูดดีๆแก่กันก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วแต่งงานแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่จะมีเรื่องหัวเสียกันนิดนึงนะอาจจะมีเรื่องหัวเสียหัวร้อนกันนิดนึงนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ บางครั้งบางทีก็รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะค่ะในความสัมพันธ์นะคะด้วยความที่ว่าตัวคุณและตัวเขาก็อาจจะเป็นคนที่ ทำงานทั้งคู่อะไรประมาณนี้เนาะต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะก็เลยอาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างจุกจิกใจเวลาไม่ตรงกันนะคะว่างไม่ตรงกันทำงานเยอะเครียดอะไรประมาณนี้เนาะกลับมาถึงบ้านก็ต่างคนก็ต่างหงุดหงิดต่างคนก็ต่างอารมณ์เสียอะไรประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะระมัดระวังการมีปากเสียงแก่กันด้วยเล็กๆน้อยๆจุกจิกใจค่ะแต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะก็ให้หน้าไพ่มาบอกแบบนี้ก็ให้ระมัดระวังนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไป ติดตามนะคะในส่วนของคลิปความรักล้วนๆนะคะ ในครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมเนาะก็จะ ออกมาให้ ได้เช็คกันนะคะอีกไม่กี่วันนี้แหละก็ติดตามชมกันด้วยนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครูหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ